สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ สิมาผัดไทยสู่พี่น้องกินนะครับเด้อ
แล้วก็เรียก
ว่าเมียแบบไหนนะครับเนาะนี่
หลังเบา
ครับ
วัด
ปลาซูมงไงนะครับเด้อหรือปลาไซมอนนะครับเนาะนี่ครับเพิ่งซีก็ที่ขึ้นเดี๋ยวขอเวลาผัดไทยจากหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
ตัวเท่าไอ้เจ๊
นี่ขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ตัวใหญ่ก็เรากระเดียวเว้ย
ตอนไหนนะ สวัสดีค่ะ
เออมาเด้อมาเด้อมาสวัสดีพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ ฝากเพจมาดามลองฟามิลี่ด้วยนะคะ
เออ นี่ครับพี่ซีก็จะผัดไทยนะครับเนาะเนี่ยเส้นกับถั่วงอกนะครับเนาะ ใส่ซอสลงไปเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ผัดไทยพนักงานเนาะครับเนาะกินน้ำกันนะครับเด้อผัดไทยใส่กุ้งนะครับเด้อนี่ครับใส่กุ้งใส่กุ้งใส่ไก่นะครับเนาะนี่ นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับบังไฟเพิ่นรู้ครับ เลยครับเนาะ ขออนุญาตใส่แม็กน้ำเด็กหน่อยนะครับเนาะ ใส่น้ำมันเลยพี่น้องเด้อ ผัดไทยมากินเด้อพี่น้องรับรองว่าแซ่บ แซ่บหลายเด้อเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ไข่เลยครับเนาะ มื้อนี้ ง่ายๆอาหารพลังงานอาหาร มาครับมาผัดไทยกับพี่ซีเด้อ ว่าเป็นยีซีที่ผัดไทยแบบไหนนะครับเนาะดูแล้ว นี่ อะไรครับเด้อ ดูแล้วคนทาผัดไทยเด้อพี่น้องเด้อดูแล้ว ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ได้ด้วยครับ มานะครับเด้อผัดไทยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ผัดไทยน้ำกันเด้อกินน้ำกันเด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้อแซ่บแซ่บ ผัดให้ลูกค้ากันแบบนี้แล้วพี่น้อง ผัดเสร็จเพิ่นวันกันก่อนครับครับแล้ว คอยปรุงรส นี่ครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานสามคนครับมันมีมาดามพีมาดามร้องนะครับนี่ครับเก็บ เอ่อ
ค่ะ
ของหวานเก็บอุ้ยไฟใหม่ เก็บของหวานเก็บย้ำครับเนาะกับมาดามสุกี้มันก็เฮ็ดหน้าบ้านทั้งซอกทั้งอย่างนะครับเนาะ มาแล้วครับเด้อ แล้วได้ยินเสียงเราพี่น้องมันแซ่บน้ำเสียงดังนี่เด้อ ข้าแต่ผัดไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะวันนี้ไทยผัดไทย นี่มันแซ่บน้ำมันนี่นะครับเด้อใส่น้ำตาลนะพี่น้องเนาะ เมกกี้นะครับเด้อ น้ำมะขามครับจะพงแล้วใส่เลยครับเด้อ พี่ซีที่เอาผักใส่น้ำครับรวมมิตรนะครับเนาะ นี่ครับมันแซ่บน้ำเสียงดังอย่างนี้พี่น้องเด้อ นี่ครับพี่ซีก็ใส่ผักแล้วนะครับเด้อ รวมมิตรครับกุ้งผักด้วย นี่ครับไปแล้วนะครับว่าเป็นแซ่บว่าพี่น้อง <laughs> ครับ เพิ่งเปิดตัวเมื่อนี้นะครับแล้วเก็บนะครับเด้อวุ้นแล้ว <laughs> นี่ นี่ครับ ผัดอีกสองเทียนะครับนะ นี่ครับก็ใส่คือเก่าแล้วครับเนาะใส่ซอส ซอสน้ำจิ้มไก่นะครับก็ใส่ลงไปเลย ถั่วงอกแล้วครับเนาะนี่ เปิดไฟวื้อเรียบร้อยแล้วครับ น้ำมันเลยพี่น้องเด้อครับเด้อ ถ้ามักคลิปไปยีซีผัดไทยนะ <laughs> อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อแล้ว อืม นี่เฮียออกมาจริงๆพี่น้อง
เส้นกระโดด
เป็นงานสามคนครับมือ ในครัวมีสามคน เสียงดังที่ไม่แซ่บเด้อพี่น้องเลย ครับประมาณนี้นะครับ ใส่กุ้งใส่ไก่ไปเลย น้ำตาลพี่น้องเด้อ เมกกี้ น้ำมะขามนะครับเนาะพี่น้องเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้นะครับเด้อถ้าอยากนะครับเนาะ ถ้าอยากมากินฝีมือไปยีซีกับมาได้อครับเด้อ นี่ครับเป็นตะกินว่าพี่น้องสีสันนะครับเนาะหมดแล้ว ใส่ผักถึงไหมพี่น้องเนาะ ครับใส่ผักลงไปเลย รวมมิตรครับผัดไทยรวมมิตร ครับไปแล้วเลยพี่น้องนะ ร้อนๆแซ่บๆแล้วพี่น้องเด้อบุญละเอ้ย เห็นหรอพี่น้องเห็นป่ะครับ อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง ป่าที่สามมาเลยครับเด้อนี่ เสียง เป็นย้ำเป็นฟันหอมนะครับเนาะ นี่ครับชีวิตร้านอาหารครับมาก็ต้องมาเตรียมของเตรียมอย่างขายนะครับเนาะ ชีวิตมนุษย์เงินเดือนพี่น้องเลย ก็เป็นเงินไทยห่อหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผัดไทยห่อหนึ่งที่ได้สามจานนะครับได้
เจ
จานละสิบแปดยูโรนะครับเนาะ
เจเขาบอกว่าบอกน้องสาวมันหั่นทีเดียวบอกงี้
นี่
น้องสาวหั่นทีเดียว
นี่ครับ ก็จับพันบาทเดียวเลยครับเนาะ
เก่งแท้มาดาม ลองแฟมิลี่
ฝากเลยนะครับเด้อถ้ามักก็ฝากไปคอมเมนต์ใต้คลิปให้เด้อครับเด้อว่าแซ่บบ่แซ่บเป็นยังไงนะครับเด้อผัดไทยนะครับเนาะ นี่ครับปรุงเหมือนเดิมครับเมกกี้น้ำมันหอย น้ำมะขามคือเก่านะครับเด้อ คลิปนี้พี่ซีก็จะผัดไทยพี่น้องเบิ่งสิแหละครับเนาะ ฝากมากเลยอย่าลืมนะครับ วันละหนึ่งไลค์นะครับเด้อ สวัสดีทุก Comment ด้วยครับเด้อถ้ามาเมมว่าเป็นยีซีผัดไทยแบบไหนนะครับเนาะเมมมาบอกกันนะครับเด้อ ผัดไทยฝรั่งเศส จากอยู่บ้านเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยมาอยู่ฝรั่งเศสเฮ็ดเป็นเสย นี่ครับกันแล้วแล้วนะครับเนาะโอ้ยคุณครับ ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยคุณครับเห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับพอยีซีก็ที่ปาดป่าเลยครับเด้อนี่ครับ หัวไว้ขึ้นนี่มันจะต้มต้มยำมือแรงนี่พี่น้อง <laughs> ว่าจะต้มแซ่บมือแรงนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับสุมงนะครับเนาะปาดไว้แล้ว ว่าจะต้มยำมือแรงนะครับเนาะท้องเพิ่นแน่กระดูกแน่นะครับเด้อ
แซ่บ
ตัวใหญ่บ่พี่น้อง ตัวละมันห่าวหกโลมั้งครับ
ได้แล้วจากมือ
ครับเริ่มมาขึ้นปลาน้ำพึ่งยีซีด้วยครับเด้อ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง นี่พี่น้องครับ <laughs> ใส่มัน โหเบลอเทิมเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่จริงกึ่ง
นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง กระดูกเพิ่นเนี่ยไว้สับต้มยำแมลงนะครับเด้อ ต้มยำหัวปลา เศษท้องเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกครับเพราะว่าใส่สดๆไปเลยครับเนาะใส่ถุงมือมันลื่น แล้วมีที่บาดมือ นี่ครับมาเด้อครับเด้อดีครับไป ทำตาตาทำตุ้มมง ทำสลัดนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ว่าจะต้มยำแรมแรงเลยครับเด้อ นี่ครับไว้จะต้มยำนะครับเนาะ
ยายก็ไม่ได้เก็บให้ยายกินหรอก
<laughs> ลูกชู directeur Ça va directeur <laughs> นี่แหละครับ directeur เพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็ <laughs> ที่ไปซีลงคลิปน้ำกันนะครับเนาะ directeur นี่ครับมา เอาหนังออกเด้อพี่น้องเด้อหนังมันก็ได้กินได้เด้อพี่น้องหนังก็แซ่บๆเด้อ นี่พี่น้องครับ ตากแห้งทอดเนี่ยเบิดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> กินได้ทุกอย่างครับ
นึกว่าคุยนึกว่าคุยอันนี้
บานก้างเพิ่นนะครับเนาะ
ลงตัด
คุยเรื่องบ้าน ใช่ปะ เขาคุยเรื่องบ้านกับพี่ไม่ได้คุยเรื่องนี้ คุยเรื่องบ้านกัน
อ่านึกว่า
มันว่าทำไมธนาคารไม่ส่งลิสต์มาให้มึง
เออ
พี่ว่ามันดูดไปแล้วมันดูดของกูไปแล้วเช็คใบหนึ่ง
ดูแล้ว
แล้วมาทีนี้มันก็บอกพี่เขียนเช็คมันอีกเดือนนี้ เพราะว่าธนาคารเขาให้ดูดสองพัน มันให้ดูดทีละครั้งละกี่ครั้ง
ทีละน้อย ใส่ใหญ่
หมดเลยนะ
ฮะ
นี่ก็เนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่หนูนึกว่าอะไร
หาหมูนึกว่าเธอว่าเธอหาหมู นึกว่าเธอหามาหมูไปทำก๋วยเตี๋ยว
รับปลาหมึก
ไม่บอกพี่ก่อน
รับปลาหมึกเข้ามาสองตัวอยู่ เมื่อวานไปตอนเช้า คนน้อยใหญ่เลย
ไม่มีเงินไปแล้วไม่ได้ทำงานแล้ว
น้อยคนน้อย คนไป
นี่ครับนี่ที่แบ่งออกเป็นที่นะครับเด้อ ครับเป็นชิ้นๆอย่างที่นะครับเนาะสั่งมากัน
ไม่ได้ไปนะบอก
เขาชอบใจแล้วเขาไม่อยากออกหางานยากพวกไหน
อืม
ชอบใจออก
เป็นไงครับ ขึ้นบาร์พี่น้องเอ้ย
เอาจริงๆมันไม่อยากออกแล้วพวกนี้หางานไม่ได้ไง
ไม่ได้
ทำทุกอย่างพี่น้อง
มันโทรมาก็จริงรู้แต่เขาไม่อยากกินเขาใกล้จะเขาใกล้ใกล้ใกล้เกษียณเลยเด้
ใช่ใช่
เออมันก็ห้าสิบกว่า
มีมีอะไรบ้าง
ดี เพราะว่าในหนังสือนะ
ทำทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเตรียมของขายนะครับเด้อชีวิตร้านอาหาร
แต่ที่เอาตามมันนั่นน่ะหมวกลาซาด้า แต่ที่เอาตามหนังสือ ไม่ฮิตกับพี่เกิดพร้อมกันเลยอ๋อ
ฮะ
ไม่ฮิตกับพี่เกิดพร้อมกัน ห้าสิบสาม
เดือนนี้เหรอ
นี่ครับ ไว้เดี๋ยวต้มยำมือแรงพี่น้อง นี่นะครับ <laughs> เลี้ยงสร้างก็กินสร้างนี่แหละครับเนาะ <laughs> เศษเศษก็ไว้จะต้มเฮ็ดกับข้าวยำแรง เอาหนังว่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับหนังเพิ่นไว้จะ
อืม
ต้มแซ่บ
หอม หอมหมูกับยาย ยายทอดหมู
เออเนียน
ยายทอดหมูหอมครับ
นี่ครับเอาหนังเพิ่นออกแล้วครับเนาะ นี่ <laughs> เห็นไหมครับ ต้มแซ่บเลยเบิดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
แต่แถวบ้านหนูไม่ค่อยมีนะยาย ในโควิดเนี่ย บ้านแม่หนู อืม
ตอนก้างนี่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่พี่
ครับคลิปนี้พี่ซีก็จะขึ้นป่าเบิ้งเท่านี้นะครับเด้อนี่ครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับเด้อนี่ครับหน้าตาเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเป็นตะกินบ่พี่น้องผัดไทยนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับสุโมงไงนะครับ คลิปนี้พี่ซีก็จะฝากภาพสวยๆนะครับเด้อปลาไซมอนนะครับเนาะหรือปลาซูมงนะครับเด้อนี่ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นั้นเลยครับเด้อ Comment ทุกๆ Comment นะครับเนาะ ฝากสวัสดีทุกๆ Comment ด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณครับบ๊ายบาย